มักแล้ว เจ็ดเจ็ดจะถูกไหมคะหวยแกรนไพ่บอกถูกครับ นะคุณหนูนา มีโอกาสถูกนะครับนะไพ่ว่านะเออนะถามมา
ของขวัญ
เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ
พลุ พลุหัวใจฉัน ไอศครีมโคนกุหลาบ
จัดมา
พลุ ค่ะจัดมาได้นะคะ
นะตั้งคำถามได้เลยนะครับนะก็
ติ๊กต็อกก็ได้นะคะ
อืมอืมอืม
ฮิปโปน้อยเหรอเพิ่งเห็น มีสิบห้าเหรียญนะคะ
อืม อ่านะ ฮิปโปน้อยก็ได้นะ โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานแล้วนะเออ เร็วตั้งคำถามกันได้แล้วมีมีโอกาสถูกเลขหนึ่งหนึ่งนะนะนะรักหน่อยน้อย
อ้าวเมื่อกี้
ตอบไปแล้วไง
อ้าวเมื่อกี้ท็อปถามบอกบอกเองว่าเลขหนึ่งหนึ่งไม่ถูก
ไม่มันขึ้นมาเขาถามมาอีกครั้งหนึ่งเขาถามเข้ามาอีกครั้งอ่ะ เอาเร็วเข้ามากัน นะ อย่างที่บอกอ่ะมีเวลาก็ให้ไปสวดมนต์ด้วยนะเจ้าทั้งหลายนี่คือยุคแห่งอภิญญาใหญ่ นะ ยุคของคนภาวนานะครับถ้าไม่ภาวนาอยู่ไม่ได้นะครับนะ สัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติ
นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทว ยาคาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
พระมาจมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม
มิเตภาหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง
มิเตภาวหติพุทธมาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาสี
เวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหม
สาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
เพลงเพลงพาพาหาหาเรอเรอ
แม้กระทั่งหลวงตามหาบัวท่านก็เคยพูดไว้นะว่าฌานหรือสมาการทำสมาธินั้นช่างอัศจรรย์เหลือเกินสามารถทำให้คนเนี่ยสามารถรู้เห็นในสิ่งที่มองไม่เห็นได้โดยอัตโนมัติ ถามว่าเพราะอะไรเพราะฌานเนี่ยมันทำให้จิตรวมศูนย์นิ่งพอมันนิ่งเสร็จแล้วเนี่ย พอจิตมันนิ่งมากๆมากๆเนี่ยเขาเรียกว่าความรู้พิเศษหรือเขาเรียกว่าทิพจักขุญาณมันจะเกิดขึ้นกับคนที่ฝึกญาณสี่ญาณแปดถ้าคนที่ไม่เคยฝึกเขาก็จะบอกว่ามันไม่มีมันไม่ได้ นะ อ่ะบางคนเนี่ยรู้ในตำราแต่ภาคปฏิบัติไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าฌานสี่ฌานแปดเนี่ยจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ปฏิบัติตามห้องกรรมฐานโดยตรงแต่ถ้าคนที่ไม่เคยเข้าห้องกรรมฐานก็จะบอกว่ามันไม่มีอันนี้เรื่องจริงนะอืมเพราะอะไรเพราะการฝึกกรรมฐานเนี่ยมันเป็นสมบัติของอริยบุคคลอริยเจ้าผู้ที่จะไปนิพพานถ้าหากว่าไม่ผ่านห้องญาณสี่ญาณแปดไม่มีทางเลยที่จะไปสู่พระนิพพานได้โดยอัตโนมัติ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามดวงนะคะ เปิดได้นะคะ ส่งของขวัญเป็นค่าครูนะคะ
อืม
หนึ่งเหรียญก็ได้นะคะ
อืม อืม ถามว่า อย่างอย่าง
การงานการเงิน